ขณะนี้เราอยู่ในระหว่างการเจริญภาวนา ซึ่งเป็นบุญสูงสุดในพระพุทธศาสนา พระพุทธองค์ ได้ทรงกล่าวว่าการบูชาพระองค์ที่สูงที่สุดนั้นคือการปฏิบัติบูชา ถ้าเป็น อมิสบูชาคือการให้สิ่งของดอกไม้ธูปเทียนนั้น มันยังดีไม่เท่ากับการที่เราปฏิบัติบูชา ปฏิบัติบูชานั้น เป็นบูชาพระพุทธเจ้าอย่างสูงสุดนะครับ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเราต้องพูดแบบพูดด้วยกันน่ะแบบไม่ใช่พูดคนเดียว ดีไหม เดี๋ยวเธอเอาใช้ไมค์นี้มา ไมค์มัน เอาเอามาตั้ง ครับธรรมะสวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันพระอีกวันหนึ่ง ทุกอย่างก็สดใส สดชื่นเบิกบานนะครับ เออเอิญ พระคุณเจ้านั้นเอิญติดกิจธุระอย่างด่วนก็เลยไม่ได้มา แสดงธรรมให้พวกเราได้ฟังนะครับดังนั้นผมก็เลยคิดว่าจะคุยพูดกันให้ฟังในสองคนเนี่ยจะพูดวันนี้ นะว่าเออวันอาสาฬหบูชาวันเข้าพรรษา ถวายผ้าอาบน้ำฝนนี่มันอะไรกันบ้าง บางทีลูกลูกเล็กยังไม่ค่อยรู้เรื่องไม่ค่อยเข้าใจ นะเราจะพูดรวมๆนะ พวกนักเรียนโตทราบแล้วก็ ดีแล้วฟังซ้ำนะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญเนี่ยสองแถวเนี่ย ทางเนี้ยด้านเนี้ยทางขวามือของผมเนี่ย ที่มาฟังธรรมะใกล้ๆนะมันเป็นบุญเป็นกุศลเราก็อยากให้พวกเธอเนี่ยเข้ามารับเอาบุญรับเอากุศลมาเธอไปอยู่นู่นมันไกลนะครับ มันมันดูเหมือนไม่ตั้งใจ นะเราแสดงความตั้งใจความนอบน้อมต่อพระภิกษุสงฆ์นะครับ เอาเริ่มเลยแล้วกัน วันอาสาฬหบูชา ตามที่เราเรียนมาคือวันที่แสดงปฐมเทศนาใช่ป่ะ การแสดงธรรมพระพุทธเจ้าออกเทศนาธรรมครั้งแรกเลยอ่ะ เนี่ยก็เรียกปฐมเทศนา นู่นที่เมืองสารนาถ เมืองกุสินเมืองพาราณสีแต่ สารนาถมันเป็นแยกออกมาเหมือนกรุงเทพธนบุรีอย่างเงี้ยอยู่ที่สารนาถเสร็จปุ๊บ นะมะ แปลกไหมครับนักเรียนทายสิ พระพุทธเจ้าแสดงธรรมครั้งแรกเลยเนี่ยประกาศศาสนาเนี่ยมีคนฟังกี่คน เอ่อนึกดินึกพุทธประวัติ มีคนเพียงห้าคนเท่านั้นเองที่ฟังพุทธเจ้าครั้งแรกอะจริงไหมครับ ปัญจวัคคีย์ไง ครั้งแรกเลยเห็นไหมโอ้นี่ครูพูดนี่นักเรียนฟังเป็นเป็นร้อยเป็นพันครูก็คงมีบุญบ้างนะ <laughs> นะครับ เห็นไหมเนี่ยแปลกไหนอาทิตย์ เนี่ยมหาอาทิตย์เนี่ยเคยบวชพระจนเป็นมหาแล้วอธิบายฟังสิ
มีมารอยู่ในจิตจะหงุดหงิดตลอดไป มีพระอยู่ในใจจะสดใสตลอดกาล คนมีธรรมเหมือนมีพระประจำใจ ธรรมะสวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันพระ อีกวันหนึ่ง ซึ่งเป็นวันพระ ก่อนที่อีกพระหนึ่งจะตรงกับวันอาสาฬหบูชานะครับ วันนี้ก็เป็นวันพระ ตรงกับวันขึ้นแปดค่ำ เดือนแปดนะ วันพระหน้าตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดตรงกับวันอาสาฬหบูชานะครับ ชาวพุทธเราก็มีธรรมเนียมว่าวันธรรมดาสวดมนต์ไหว้พระ อย่างเมื่อสักครู่นี้เรากราบพระเนาะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ห้าครั้ง ส่วนวันธรรมสวนะฟังเทศน์ วันสำคัญพิเศษเราไปเวียนเทียนนะครับเพราะฉะนั้นก็ เรียกว่าตามตามฤดูกาลเนาะเหมือนกับเรากินผลไม้ตามฤดูกาลวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องวันอาสาฬหบูชาตามที่อาจารย์เบาเกษมได้กล่าวเป็นวันสำคัญนะครับที่ทำให้พระรัตนตรัยสมบูรณ์ในโลก คือเกิดมีผู้เห็นธรรม เป็นพยานการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้านะครับ
อ๋อพูด พูดง่ายๆว่าพระอัญญาโกณฑัญญะ
ครับ
ขอบวชเป็นพระสงฆ์รูปแรกพระภิกษุรูปแรกในพระพุทธศาสนา
ในพระ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นวันเกิดของพระสงฆ์
ใช่ครับ
วันวันที่เกิดขึ้นของพระสงฆ์อภิสุสงฆ์
ทำให้พระรัตนตรัยสมบูรณ์เป็นพยานว่าธรรมะของพระพุทธเจ้านั้นชี้ทางบรรเทาทุกข์ชี้สุขเกษมสารชี้ทางพระนิพพานอันพ้นโศกโยชน์ภัยได้จริง ปฏิบัติจริงและหลักสำคัญในวันอาสาฬหบูชานั้นพระองค์ทรงแสดงพระธรรมเทศนากันแรกที่เรียกว่าธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรสาระสำคัญนั้นคือมรรคมีองค์แปดนะครับนั่นคือสัมมาทิฏฐิเห็นถูกต้องสัมมาสังกัปปะดำริถูกต้องสัมมาวาจาเจรจาชอบนะคำว่าชอบคือถูกต้องนะสัมมากัมมันตะทำการงานชอบสัมมาอาชีวะเลี้ยงชีพชอบสัมมาวายามะพยายามชอบสัมมาสติระลึกชอบสัมมาสมาธิตั้งมั่นชอบเนี่ยฮะมรรคมีองค์แปดทางสายกลางครับไม่สุดโต่งครับ
อ๋อ ครับ ครับ เนี่ยเล่าเรื่องให้ฟังครูไปอินเดียไปไหว้พระ ไปที่เนี่ย
ครับ
เมืองสารนาถเนี่ยมีเจดีย์ธรรมเมกสถูปอยู่ด้านหน้า เรานั่งอยู่กับพื้นหญ้าสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปะวัตนสูตรนี่แหละ บทที่พระพุทธเจ้าเทศนาครั้งแรกเลยเนี่ย โอ้โหแล้วมันแบบมันสุดซึ้งเลยนะ
เกิดธรรมปิติครับ
แล้วมีลมหนาวพัดมาวูบมาแบบโอ้โหที่นู่นมันยังเย็นอากาศเย็นกับเรามากนะ
ครับ
แล้วรู้สึกว่าบรรยากาศแห่งพุทธธรรมหรือ เห็นธรรมะเนี่ยมันโหมันอบอวลมันอยู่ในนั้นมันจะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะ
ครับ ครับผมเมื่อสักครู่นี้นะครับครูย้อนนิดหนึ่งนะฮะนักเรียนไหว้พระมีคำหนึ่งที่ที่หลายคนก็คงจะทราบบางคนก็ไม่ทราบ เรากล่าวคำว่าสวาขาโตภควตาธัมโมพระธรรมคือพระศาสนานะครับครูจะอธิบายว่าอะไรคือศาสนาศาสนานั้นคือคุณชาติเป็นเครื่องปกครองนะครับปกครองอะไรนะอ่ะในหลายคนคงจะเคยได้ยินคำว่ารัฐประศาสนศาสตร์ใช่ไหมครับ แปลว่าศาสตร์ว่าด้วยการปกครองรัฐเพราะฉะนั้นปกครองก็คือปกครองทั้งกายและจิตใจ ซึ่ง อ่ะเป็นบาทฐานของกฎหมายกฎหมายบางอย่างคุมได้แค่ร่างกายกับวาจานะแต่ศาสนานั้น อ่ะคุ้มครองได้ถึงจิตใจบางคนมีศาสนาในใจนี่นะฮะ อ่ะอยู่เย็นเป็นสุขไม่อ่ะแต่บางคนรู้กฎหมายแต่อาจจะทำผิดได้เพราะว่ากฎหมายปกครองแค่กายกับวาจาเพราะฉะนั้น ในปัจจุบันนี้มีหลายคนเห็นว่าไม่จำเป็นต้องมีศาสนา จริงหรือไม่นะครับเรามาดูข่าวในปัจจุบันนะฮะว่าเกิดมี ข่าวว่านักเรียนอกหักนักศึกษาอกหักฆ่าตัวตาย เรามาดูกันว่าเพราะอะไร บางบางคนบอกว่าไม่ต้องนับถือศาสนาละเพราะว่า แต่ดูอย่างแล้วเขาประทบความ อิอนิถารมณ์ไม่ผสมดังใจเขาก็คิดสั้นเพราะไม่มีหลักคำสอนในใจเพราะฉะนั้นคำสอนในศาสนานั้นดีตรงนี้เพราะว่า ที่ผมพูดนี่ก็คือว่า พระรัตนตรัยสมบูรณ์
ก็เขาเขาบอกว่าเขาไม่มีศาสนา
ครับผม
ก็ไม่มีไง เขาจะรู้คำสอนอะไรอ่ะ
ก็ส่วนส่วนมากนะไม่มีหลักปกครองทางใจถึงคิดสั้นส่วน
มันมันมีอยู่ในการปฏิบัติอยู่แล้วคำสอนนะมันอยู่ในธรรมชาติ
ครับผม ครับผม ครับผม
พระพุทธองค์นำเอามาเสนอเราเนี่ยว่าที่มันมีอยู่ในธรรมชาติ
ครับ ครับฮะ
เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมันมีอยู่ในธรรมชาติแล้ว
ครับผม
เฮ้ยอันนี้นอกอันนี้ไม่นอกเรื่องหรอก
ย้อนกลับมานะฮะท่านผู้ชม ไม่นอกเรื่องเกี่ยวกับศาสนาครับผม
ไม่นอกเรื่องเพราะว่าอันนี้มันอริยสัจสี่ไง
ครับผม
แสดงธรรมอริยสัจสี่นะ
ครับถัดมาอีกวันหนึ่ง
เออวันนี้
นะครับ
นะ
ต่อจากวันอาสาฬหบูชาก็คือวันเข้าพรรษา ซึ่ง จะมีกิจกรรม
มีหลังจากวันอาสาฬหบูชา
หนึ่งวัน
จะเป็นวันเข้าพรรษา
ครับผม
ก็เพราะว่าลูกเล็กอาจจะไม่เขายังไม่รู้
ครับ
ทำไมต้องมีวันเข้าพรรษาเพราะอะไรนะ
ครับ ก็เป็นมีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล
มันมันเข้าใครเข้า ให้เราเข้าให้ภิกษุเข้าให้ใครเป็นคนเข้าพรรษา
ครับ
ใครอะ
พระภิกษุสงฆ์ครับผม
พระภิกษุที่อยู่ตามวัดนะลูกต้อง
ครับผม ครับ
อยู่วัดไปไหนไม่ได้
ครับ
นี่คือกฎระเบียบที่วางไว้ในฤดูฝน เข้าพรรษานี่เป็นฤดูฝน
สามเดือน ครับ
ถ้าภิกษุสมัยก่อนมันไม่มีถนนหนทางเดินไปมาก็ต้องลัดทุ่งลัดท้องนาไปนะครับ มันก็ไปเหยียบย่ำเอาข้าวเอาของชาวนาที่ก็ปลูกไว้เสียหาย ภิกษุสงฆ์โอ้สมัยก่อนภิกษุสงฆ์ออกเดินเผยแพร่พระศาสนาเป็นหน้าที่ของพระสงฆ์
ครับผม
ในพุทธกาลนั้น
ครับ
นะ
แล้วก็เป็นประโยชน์สำหรับ พระได้จะได้ปฏิบัติธรรมอยู่ในพระอารามสังเกตว่าในวันเข้าพรรษาสามเดือนพระท่านจะบิณฑบาตสายนะฮะไม่ใช่ท่านเกินตื่นสายนะครับท่านต้องได้อรุณก่อนออกจากวัด ได้อรุณ
นี่เคยบวชเคยบวชมาแล้วรู้นะ
การได้อรุณเนี่ยคือโดยธรรมชาติ
วัดปัตตานี
ในที่โล่งแจ้งมองเห็นลายมือหรือว่าเห็นดอกไอใบไม้แก่หรืออ่อนอันนี้เป็นเทคนิคการดูของพระนะครับ
นะ เออ เนี่ยตอนครูบวชนะ
และ ครับผม
นู่นอยู่วัดอุโมงค์เชียงใหม่อ่ะ
ครับ
เนี่ยที่สมเด็จพระเทพเพิ่งเสด็จเมื่อเร็วๆนี้เมื่อวันสองวันนี้เองไปเสด็จที่วัดอุโมงค์โอ้ดีใจมากที่พระองค์เสด็จนะ
ครับ ครับ
เนี่ยวัดครูบวชที่นั่นนะมีมีอุโมงค์ที่เขาทำไว้แมนเมด
ครับ ครับแล้วกิจกรรมของโรงเรียนก็จะมีถวายผ้าเข้าพรรษาด้วยนะฮะ
ต้องออก เออใช่
ครับ แล้วก็
เราจะมีการทำบุญตักบาตรที่สนามบาสในในวันที่สิบสอง
วัน อังคารที่สิบสอง
สิบสองตอนเช้านักเรียนเอาข้าวสารอาหารแห้งมาร่วมกันทำบุญตักบาตรนะครับ เอาผู้ปกครองมาร่วมด้วยก็ได้ นะถ้าเกิดเขาอยากจะมา
ครับ
อย่าใส่บาตรกับลูกกับหลาน
เพราะ เพราะว่าเราจะหยุดเรียนยาวถึงห้าวันนะพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เพราะฉะนั้นก็คงจะได้ร่วมทำบุญ
จริงจริงๆเนี่ยกิจกรรมที่ตักบาตร
ครับผม
กลางสนามบาสเนี่ย เราจุดประสงค์เราว่าต้องการให้เป็นแบบ Family กิจกรรมของ Family
ครับ
Family Activities เฮ้ยโทรศัพท์มาเดี๋ยวปิดก่อน
ครับ ครับ ครับผมก็เป็นความปรารถนาดีของผู้บริหารโรงเรียนนะครับที่จะให้
เดี๋ยวไป หน้าแถว
คณะครูและนักเรียนทำบุญนะ บุญเป็นเครื่อง
มีโอกาสได้ทำบุญเนี่ยเพิ่มพูน
ครับผม
บุญกุศลให้ตัวเราสร้างบุญบารมีให้เรา
ครับ ครับ
นะ
ครับ
ครูไม่กลัวติดโรคระบาดเราครูกลัวพวกเธอไม่มีบุญครูกลัวพวกเธอเป็นคนไม่ดีเพราะว่า
ครับ
มันไม่ได้อบรมอะไรกันไง
ครับผม
ใช่ไหมเราก็ต้องมาฝึกอบรมด้วยการปฏิบัติเนี่ย
ครับ
ใส่บาตรเนี่ยก็เป็นการฝึกอบรมอย่างหนึ่ง
ครับโบราณบอกว่า
เออ
ชั่วดีสันดานอยู่ที่การอบรมเนาะครับผม
ใส่บาตรให้ถูกต้องอะไรเดี๋ยวเราอธิบายอีกทีนะ
ครับ ครับผม
ทำยังไงให้ได้บุญในการใส่บาตร
ครับผมก็
เออ
เวลาพอสมควรแก่เวลาหรือยังครับ
เอา หมดเวลาแล้วใช่ไหม
ครับผมก็เดี๋ยวก็
ครับ
อาจารย์ ครับผม
ก็ขอประกาศนะครับกาศบุญว่าวันที่สิบสองตอนเช้าเรามีทำบุญตักบาตรสนามบาสก็เตรียมข้าวสารอาหารแห้งมาร่วมกันนะครับแล้วสายๆหน่อยเราก็จะมีการแห่เทียนพรรษา ไปที่วัดพระกินีนาถเนี่ยวิธีการแห่คือเราวนรอบสนามเราหนึ่งรอบ นะ
แห่เทียนวันที่สิบเอ็ดนะฮะเช้าวันเช้าวันที่สิบเอ็ดไว้แห่เทียน
เริ่ม นะ ก็ก็มันก็ต้อง
อ่าอ่าครับผม
มันก็ต้องพูดพร้อมตอนนี้แหละ
อ่าครับผมครับครับ
เนี่ยยายจะเริ่มขบวนตรงนี้แล้วก็วนรอบโรงเรียนหนึ่งรอบนะแล้วเสร็จออกไปข้างนอกแล้วเดินเลี้ยวขวาเลย ทวนกระแสรถยนต์ไปเลยนะอยู่บนฟุตบนถนนหรือฟุตบาทเออถนนนี่
ครับผม ครับผม
นะครับเราก็มาร่วมบุญกันเนี่ยแห่เทียนพรรษา
ครับ ครับผม
แล้วก็มีการถวายผ้าอาบน้ำฝนด้วย
ครับผม
ไม่มีเวลาจะอธิบายว่าอะไรนะผ้าอาบน้ำฝน
ทั้งที่โรงเรียนและที่วัดนะครับผม
ทำไมมีประเพณีนี้ครับ
ครับผมก็เดี๋ยว
นะ
สมควรแก่เวลานะครับ
ครับ อ้าวต้องไม่ได้ดิ ธรรมราโชวาท สามัคคีคือการปรองดอง ไม่ได้หมายความว่าคนหนึ่งพูดอย่างหนึ่ง คนอื่นต้องพูดเหมือนกันหมด ลงท้าย ชีวิตก็ไม่มีความหมาย ต้องมีความแตกต่างกัน แต่ต้องทำงานให้สอดคล้องกัน แม้จะขัดกันบ้าง แต่ต้องสอดคล้องกันเนี่ยในหลวงพูดให้เราทำงานให้ถูกต้อง ครับธรรมะสวัสดีครับ